สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับคุณครูส้ม เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสิบสามค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วย รูปร่าง รูปทรง วันนี้เป็นวันที่สามค่ะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ สิ่งของรอบตัวอะไรบ้างที่เป็นรูปร่างรูปทรง จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กบอกสิ่งของที่เป็นรูปร่างรูปทรงได้ ก่อนจะไปเรียนรู้ เรามาเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลง รูปร่าง รูปทรงกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ เพลง รูปร่างรูปทรง
วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้แตกต่างกัน
จากเพลงรูปร่างรูปทรงที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายไปเมื่อกี้ มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ มีรูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม และก็รูปสามเหลี่ยม เก่งมากๆค่ะ เอ๊ะ แล้ววงล้อเหมือนรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปวงกลม แล้วประตูเหมือนรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง วันนี้คุณครูก็มีรูปภาพสิ่งของที่มีรูปร่างรูปทรงต่างๆมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ มาดูกันเลย เริ่มกันที่ภาพแรก เด็กๆเห็นภาพแรกเป็นรูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นรูปบอล เอ๊ะ รูปบอล เป็นรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นรูปวงกลมนั่นเอง เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นรูปวงกลมคะ เด็กๆรู้ได้อย่างไรเอ่ยว่าเป็นรูปวงกลม เก่งมากค่ะ เพราะว่ามีเส้นโค้งมาชนกันใช่ไหม อ่ะ เด็กๆลองนะคะ ลองลากเส้นตามคุณครู เป็นเส้นโค้งมาชนกัน อ่ะ แบบนี้เราเรียกว่าวงกลม รูปต่อไป รูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปนาฬิกา เอ๊ะ รูปนาฬิกาเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรคะ รูปวงกลม ใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลย รูปต่อไป รูปอะไรคะ รูปไอศกรีม รูปไอศกรีมเด็กๆคิดว่าเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆรู้ได้อย่างไรคะ ว่าเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ไหนเด็กๆลองลากเส้นสามเหลี่ยมดูสิคะ มีกี่เส้นคะ สามเส้น เก่งมากๆค่ะ มีสามเส้นและก็สามมุมใช่ไหมคะ เหมือนกับรูปไอศกรีมเลย รูปต่อไป รูปอะไรคะ รูปร่มใช่ไหมคะ ร่มจากกระดาษ เอ๊ะ เด็กๆลองมองดูสิคะว่ารูปร่มจากกระดาษเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเอง รูปต่อไป รูปอะไรคะ รูปประตู อ่ะ เด็กๆลองมองดูค่ะ รูปประตูเป็นรูปร่างรูปทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เอ๊ะ แล้วเด็กๆมีวิธีสังเกตอย่างไรคะ ไหนเด็กๆลองลากเส้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมดูสิคะ มีกี่เส้นคะ สี่เส้น มีกี่มุมคะ สี่มุม เหมือนกับรูปประตูเลย รูปต่อไปรูปอะไรคะ รูปตู้ อ่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปตู้นะคะ ว่าเป็นรูปร่างรูปทรงอะไร เก่งมากค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมนั่นเอง เพราะว่ามีทั้งสี่ด้านและก็สี่มุม รูปต่อไปคือรูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปไข่นั่นเอง เอ๊ะ รูปไข่มีรูปร่างรูปทรง เป็นทรงอะไรคะ เก่งมากค่ะ วงรี แล้วเด็กๆมีวิธีสังเกตอย่างไรคะ อ่ะ ไหนเด็กๆลองทำมือวาดเส้นวงรีให้คุณครูดูสิคะ อ่า เป็นเส้นโค้งงอใช่ไหมคะ เหมือนกับวงกลมเลย แต่มี ลักษณะคล้ายกับไข่นะคะ เป็นวงรีแบบนี้เลย รูปต่อไป คือรูปอะไรคะ เก่งมากค่ะ รูปสบู่นะคะ เด็กๆลองมองดูสิคะว่ารูปสบู่มีรูปร่างรูปทรง เป็นทรงอะไร เก่งมากค่ะ ทรงวงรี วันนี้คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
เกมจัดหมวดหมู่รูปร่างรูปทรง วิธีเล่นเกม ให้สังเกตรูปภาพและจัดหมวดหมู่รูปร่างรูปทรงที่มีลักษณะเหมือนกันนำมาจัดไว้ด้วยกัน มาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่รูปแรก เป็นรูปทรงวงกลม เด็กๆลองดูสิคะ มีรูปอะไรบ้างที่เป็นวงกลม เก่งมากค่ะ รูปลูกบอล รูปนาฬิกา และรูปผลส้มนั่นเอง รูปต่อไปเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เด็กๆลองดูสิคะ มีอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เก่งมากค่ะ มีรูปไอศกรีม รูปร่ม และรูปหลังคาบ้าน รูปต่อไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เด็กๆลองดูสิคะ มีภาพอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เก่งมากค่ะ มีภาพประตู ตู้ หน้าต่าง และรูปทรงสุดท้ายเป็นรูปทรงวงรี เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่ามีภาพอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงวงรี เก่งมากค่ะ มีภาพไข่ สบู่ และแตงไทย
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ สิ่งของรอบตัวที่เป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วมีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ มีรูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม และรูปวงรี เอ๊ะ อะไรบ้างคะที่เป็นรูปวงกลม เก่งมากค่ะ มีลูกบอล นาฬิกา ผลส้ม แล้วอะไรบ้างคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ไอศครีม ลม หลังคาบ้าน เก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วอะไรบ้างคะที่เป็นรูปร่างรูปทรงสี่เหลี่ยม ประตูบ้าน หน้าต่าง ทีวี ตู้ เก่งมากๆค่ะ และรูปร่างรูปทรงสุดท้ายคือรูปร่างรูปทรงวงรี มีอะไรบ้างคะที่เป็นรูปร่างรูปทรงวงรี เก่งมากๆค่ะ มีไข่ มีสบู่ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ วันนี้หมดเวลา บายบายนะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้ม พบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะ โบกมือบายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย